ครับ
อันใช้เวลากี่นาทีอะครับ
ประมาณ15 นาทีครับ
15 นาที อ๋อพี่ไม่ร้อนแย่แล้วเนี่ย
ร้อนครับ
<laughs> เห็นในคลิปมาพี่มันจะเป็นแบบเนื้อหนังมันจะกรอบๆอ่ะใช่ไหมอันนี้เลย
ใช่ครับอันนี้
เราจะมาดู
นี่ก็กรอบประมาณหนึ่งแล้ว
เออ เดี๋ยวเราจะรอดูตอนที่มันแบบ กรอบๆอ่ะ เห็นเขารีวิวมามันจะแบบ กรอบมากเลยนะ นะครับ หมูนี้น้ำหนักมันเท่าไหร่ครับ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณหมูตอนหมูสดกับตอนย่างมันจะไม่เท่ากันครับ
อ๋อน่าก่อนย่างแหละครับประมาณเท่าไหร่
ก่อนย่างประมาณ6 โลกว่าเกือบ7 โลครับ พอย่างแล้วก็ลดลงมาอีกเพราะว่าน้ำออกมั่งอะไรมั่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ อืม เออเราต้องทาอะไรไหมครับตรงผิวหนังมันอ่ะ
อ๋อมีน้ำหมักครับใต้ท้องสาดน้ำหมัก
อ๋อน้ำหมักของสูตรทางร้านใช่ไหมครับ
ครับ
อืมนี่นะครับมือย่างอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ <laughs> ต้องมาสัมผัสครับ เห็นน้องเข้ามาเคยมาทานเขาก็เลยแนะนำมา
ครับ
เราไปดูในคลิปเขามันจะเป็นแบบ หนังกรอบๆเลยอ่ะ เราจะรอดูนะครับ วันวันหนึ่งพี่ย่างกี่ตัวครับ
เยอะครับ เมื่อวานเป็นร้อยฮะ
เหรอครับ ย่างคนเดียวเหรอครับหรือว่ามี
อ๋อมี3 คน4 คนครับ
โอเค
ช่วยกัน
แผนกนี้น่าจะเงินเดือนแพงที่สุดในร้าน <laughs> เพราะว่าอยู่กับความร้อน แล้วก็จุดกำเนิดของความอร่อย ค่าจ้างต้องแพงที่สุด แล้วทำไมตัวนี้เหลือครึ่งเดียวครับสั่งครึ่งตัวก็ได้เหรอ
ครึ่งตัวก็แบ่งครับ
อ๋อ นี่นะครับมันก็จะมีแบบครึ่งตัว
เราใช้กับครึ่งมาแบ่ง ใช้ข้าวพันมาแบ่ง
อ๋อ อ๋อครับ เนื้อหมูนะครับแบ่งด้วย เราจะเอาหมู เรามาดูสัมผัส จุดกำเนิดของความอร่อยเลยนะฮะ
แม่ลิ้นไก่ ว่าไงแรปเลยแรปใส่กูเลย
อันนั้นคือ น้ำที่จะทาใช่ไหมครับ
ครับ
มาแล้วครับ โอเคครับ เคล็ดลับความอร่อยต้องสะบัด3ที <laughs> มาแล้วครับ แล้วครับอันนี้เป็นน้ำมันใช่ไหมครับ
น้ำมันพืชผสมน้ำมันงาครับ
น้ำมันพืชผสมน้ำมันงา โอ้เคล็ดลับความอร่อยอ๋อที่จะทำให้มันกรอบๆใช่ไหม โอเคครับ เราดูกรรมวิธีการทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งย่างเป็น100ตัวครับ ขายดีมากเลยครับวันละ100ตัวเลย
พี่หนุ่มไปไหนอ่ะ บอกให้ปั่นออก ครึ่งหนึ่งได้ไหมตัวมันยังไม่ได้อ่ะ แล้วแพ้ดูนี่ว่าปั่นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
ตอนนี้จะดูว่ามันได้ที่แล้วใช่ไหมครับ เราจะดูว่ามันได้ที่แล้วนะ โอ้โห อันนี้เป็นงาเหรอครับ
ครับ
งาขาว โรยงาขาว อ๋อ ที่อย่างย่างตัวหนึ่งใช้เวลากี่นาทีครับ
อันนี้หมู
เอาตัวไหนเนี่ย
อันนี้หมูวอไว้แล้วฮะ ก็คือถ้ามาปั่นหนังกรอบก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที
โอเค 15 ถึง 20 นาที
นี่ไงครึ่งตัวนี่ไง ครึ่งตัวออกไปเลยครึ่งตัวว่างอยู่อ่ะ
ตอนนี้ละ
ฮะ
ตอนนี้
เออ เอาครึ่งตัวออกเลย
โอ้ยเลยอ่ะ
อืม ไปเรื่อยครับจนกว่าจะได้เสร็จได้ที่ เสร็จแล้ว
เป็นไรตั้มก็แรงเหรอ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
ขอท่าไปครับ
เรามาดูวิธีเอาออกนะครับเมื่อมันสุกแล้ว เสิร์ฟทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
ทั้งตัว เดี๋ยวล้อให้ครับล้อหนัง
โอเคครับ เราดูพี่เขาครับ
ตอนนี้นะครับเปิดมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่รับแจกมะม่วงนะครับ
ทำการเลาะหนัง
สี่ถุงนะครับจะเป็นของใครครับมะม่วงสี่ถุงนะครับ
ต้องกระทุ้งให้มันออกนะ
แล้วก็มะม่วงหวานเลยนะครับ
อ๋อ ต้องเลาะหนังมันออก มันจะได้หยิบกินง่ายๆใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาเรากินจะได้กินเฉพาะหนังใช่ไหมแสดงว่าอร่อยที่สุดก็คือหนังนี่ใช่ไหม
ครับ เนื้อเราก็ทำกับข้าวให้ครับ
โอเค
ตอนนี้นะครับ
เปิดมานานหรือยังครับ
ไม่สนใจกับหมายเลขที่เลยนะครับเอาชื่ออย่างเดียวเลยครับ
ร้านเปิดมา 2-3 ปีแล้วครับ
หมายเลขแรกนะครับหมายเลข 4ครับ
3 ปีแล้ว
หมายเลข4ของพี่เข้มนะครับพี่
ย่างมา100 ตัว
เข้มได้1ถุงครับ หมายเลข2นะครับหมายเลข 6 พี่อู๋นะครับพี่อู๋ครับ
ย่างมาเป็น 100 ตัว
หมายเลข3นะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข8ของพี่บอยครับ หมายเลขสุดท้ายครับหมายเลข10นะครับของพี่เขตครับ4680ครับ
ความอร่อยอยู่ที่หนังครับ โอเคเขาก็เสิร์ฟอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
ว้าว มา ตัว อ๋อต้องตัดเป็นแผ่น จะได้ทานง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูหมูกรอบ จะได้สะดวกในการรับประทานนะครับเป็นแผ่น
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยโอเคขอบคุณครับ เราก็ยกไปทั้งถาดแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอเค
แล้วยกไปเสิร์ฟทั้งถาดเลยครับ
โอเคขอบคุณครับพอแล้วครับ
พอ200 บาทพอนะฮะตัวใหญ่นะฮะซี่หนึ่งซี่ละ 200 บาทเท่านั้นนะฮะเรียนเชิญใครจะกินหมูหันหนังกรอบนะฮะ 200 บาทเท่านั้น
ไม่มีช้อนเหรอ ช้อนมา เราจะมากินหมูหันหนังกรอบ
มา
สาธิตโดยเชฟต่อยก่อนนะครับ
18 19โอ้ยแม่คุณแม่ทูลหัว
งั้น ซื้อไปกินที่บ้าน
จัดลูก 18 19 18 19 118 119 120
อ่า
กินที่บ้านน่าจะอร่อยกว่า
120 นะเสียนี่ต้อง
เพราะว่าหยิบได้เลย อะไร
คุณหนูต้องเขย่าเยอะๆเลยลูก
เราจะดูพ่อทานก่อน
ต้องเขย่าจับ
เราจะทำตาม
อย่างนั้นละจับ
ทำยังไง อันนี้คือพี่หอมเหรอครับ
จับ นะฮะมานะฮะเดินตามเลยหมูหัน200
ใส่ไป
บาทครับนะ 200บาทเท่านั้น200
เดี๋ยวไปกิน
บาทเท่านั้นนะ
เดี๋ยวไปกินนี่นะ
เอา
แต่ปักกิ่งที่จีนนี่ไหม
นี่ให้ลูกค้าดูนะฮะ200 บาทเนาะแล้วเดี๋ยวไปหันใหม่ลูกเอาไปกรอบๆแล้ว
มันมีป้ายนี่ด้วย ใช่ไหมที่เราไปกินน่ะ
ฮัลโหล
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
มือใหม่ครับเอาออกก็ยังไม่เป็นครับ
เฮ้ย
เอานี่ไปให้
ฟังพี่เอาไปหันใหม่กรอบๆและกรีดมาเลย200 บาทแป๊บเดียวเดี๋ยวหมดเลยนะกรอบๆนะฮะ200 บาทเท่านั้นไม่ต้องขายแพงนะ200 บาทหมูหันเนาะนะเดี๋ยวให้น้องไปหันให้กรอบๆและกรีดมาเลยเนาะ
ได้กุ้งแล้ว ได้กุ้งแล้วได้กินแล้ว
นะเอาน้ำจิ้มมา3 สูตร3 รสนะครับน้ำจิ้ม3 สูตร3 รสนะฮะ
แม่ไปถ่ายวิดีโอให้หน่อยสิ แม่ไปถ่ายวิดีโอ
ได้แล้ว
นั่งดื่มนั่งทานนะครับนี่เอาขึ้นช่างให้
เขาบอกว่าให้กินหนังมันกรอบ
ได้
เป๊ะๆเลยนะครับ
ชิมหนังให้หน่อยอะค่ะมันกรอบ
ขึ้นช่างเป๊ะๆ
ๆเอา
ก็
ไหมคะ
หนังแบบ
เลย
กิน
กรอบๆเนาะ
นะครับ
อย่างนี้เลย
หยิบเลยเนาะ
ดึงยกเลยค่ะใช้มือเลยค่ะ
ดื่มนั่งทาน
กลัวมันร้อนอ่ะ
ได้แล้ว
ไม้กัดเลยค่ะ
นี่นะครับ อือหือกรอบมาก
รอแป๊บนึง นะเดี๋ยวปล่อยกุ้งเพิ่มให้เท่าไหร่ครับพ่อหนุ่ม
กรอบมาก เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มก่อน
101102 นะฮะ 010207นะ
เออตอนไหนลูก
เรานี่น้องเขาฝากได้กุ้งแล้วฝากไว้ด้วยนะมาเปิดไปแล้ว10 โลเนาะเปิดไปเลี้ยงไปงานสังสรรค์ไปเลี้ยงเพื่อน นะฮะ10 โลเชิญครับหาที่นั่งก่อนนะฮะเชิญครับเชิญครับนะสำรองจับจองหาที่นั่งนะฮะ
กรอบมาก
แล้วตอนนี้ ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนาะได้ใส่เสื้อกันหนาวเพราะว่าจะหนักอากาศจะเย็นถึงวันที่6นะครับซี่หนึ่งซี่กับ200
หยิบมาแล้วครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็น้ำจิ้มนะครับ ตรงนี้ครับ
ซี่กับ200เท่านั้นนะครับ
เอาเข้าปากงามๆครับ
นั่งดื่มนั่งทานไปเนาะขอบคุณจริงๆเลยนะครับ
กรอบมาก
นะ
ปล่อยกุ้งเนาะ
บุญก็
ปล่อยกุ้งดีกว่าเนาะขอแรงปล่อยกุ้งหน่อยลูกไป กระตุ้น
เราจะทำการ ฉีกขาแล้วครับ ทำการฉีกขาครับ
วันนี้ก็กินนะเนี่ย
กรอบครับกรอบมาก
มันชิ้นมันใหญ่ลูก
มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างกรอบกับเหนียวอะครับ
นะ เหรอเชื่อมได้แล้วเหรอ
นะคะ
อันนี้หูหมูครับ
อันนี้เหนียวหรือกรอบคะ
<laughs>
เหนียวหรือกรอบคะ
เหนียวครับ
นิ่มๆนะ นิ่มไหม
ฟันปลอมหรือเปล่า ฟันปลอมหรือเปล่า
อันนี้กรอบๆใช่ไหม
กรอบไหมคะ
กรอบ
กรอบหรือเหนียว กรอบพี่ไทยเขาบอกว่ากรอบข้างใน ใช่ใช่น้องนาวลูกแม่ให้เบื่ออยู่